สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปนะครับจากกล้องนะครับกล้องที่ติดอยู่บนหมวกกันน็อกผม ของวันที่นะครับวันที่15เดือน4ก็คือเดือนเมษายนนะครับ2022ผ่านมาเวลาบ่าย3 โมงนะครับ อันนี้เป็นคลิปภาพที่ผมเดินทางจาก ค่ายกิจเซลลาครับอำเภอเมืองสกลนครนะครับ กลับในช่วง สงกรานต์พอดีครับสงกรานต์ฝนตกครับ สงกรานต์นี้ฝนตกครับบรรยากาศนี่ครับโอ้โห ก็อันตรายนิดหนึ่งครับเพราะว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับนะครับ เส้นทางตามที่เห็นนะครับสองข้างทางแล้วก็มันเป็นถนนสองเลนครับคือเส้นทางเข้าไปถึงพังโคนปุ๊บผมก็เลี้ยวขวาไปทางวานอนนะครับพังโคนวานอนเพราะว่าผมจะไปที่ห้วยไร่อารีนาครับพอดีที่คลองห้วยไร่เป็นจัดกิจกรรมครับมีคอนเสิร์ตมีกีฬาผมก็เลยอยากไปดูไปชม ก็เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะครับลมแรงนะครับมีทั้งลมด้วยมันเป็นพายุนะครับพายุเขาเรียกพายุฤดูร้อน ต้องระมัดระวังนี่ขับก็ขับประมาณ 70-80 นี่แหละครับ ก็บรรยากาศนะครับสองข้างทาง ฟ้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ท้องฟ้าคือตรงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหลบอยู่เต็นท์นะครับเต็นท์ของ องค์การให้ประชาชนของที่คปลนะครับ เป็นของหมู่บ้าน อยู่ข้างหน้านี้ครับ มันจะตกเป็นช่วงๆบางช่วงก็ตกแรงบางช่วงก็ตกค่อยๆพอมาถึงตรงนี้เองครับไม่ตกนะครับ ไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนครับเพราะว่า มันไม่ได้เตรียมมานะครับเตรียมมาก็คือเราขี่รถนี่มัน ฝุ่นเกะกะน่าดูก็เลยไม่ได้ใส่มานะครับดูบรรยากาศ นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะให้ชมบรรยากาศไปเลยครับผมก็ เพียงเท่านี้นะครับ